เอาละครับ มาทำเค้กกันบ้างดีกว่า ตอนนี้ผมก็กรุกระดาษไขในพิมพ์ของผมเรียบร้อยแล้วทั้งด้านล่างและก็ด้านบนนะครับ พิมพ์ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า spring form จะเป็นลักษณะเหมือนเข็มขัดเป็นสปริงนะครับ ที่ว่าเวลาเราแกะเราก็แค่ดึงออกเขาก็คลายตัวแล้วนะครับ เค้กตัวที่เราจะทำเนี่ยนะครับเรียกว่าเค้ก upside down upside down ก็คือการที่ว่าส่วนที่อยู่ด้านล่างจะกลับขึ้นมาเป็นหน้านะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เขาทำกันเขาก็จะทำด้านล่างเนี่ยครับเป็นหน้าผลไม้ต่างๆ อย่างที่นิยมแล้วเราเห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นสับปะรดนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำราสเบอร์รี่ upside down cake นั่นเอง เราเลือกราสเบอร์รี่ที่เป็นราสเบอร์รี่แช่แข็ง แต่ก่อนที่เราจะใช้เราต้องเอามา defrost ก่อนนะครับ defrost ง่ายๆ โดยการทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ยนะครับ โดยผมใส่ไว้ในตะแกรงแล้วก็เนี่ยครับกรองให้น้ำที่ละลายออกมาอยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปอบแล้วน้ำจะได้ไม่เยอะเกินไปนะครับ ตอนนี้ราสเบอร์รี่ของผมอยู่ที่อุณหภูมิห้องแล้ว เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆจัดเรียงราสเบอร์รี่ลงไปในตัวพิมพ์ สลับกับน้ำตาลส่วนแรก ซึ่งมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะครับ จะค่อยๆเทลงไปสลับกับการเรียงราสเบอร์รี่เพื่อให้น้ำตาลกระจายทั่วๆตัวราสเบอร์รี่ดีครับ หลังจากที่จัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางตัวเค้กลงบนถาดอบก่อนนะครับ ซึ่งเราจะรองด้วยฟอยล์เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากการตีเค้กสูตรนี้ใช้เวลาแค่ไม่นานเลยครับ ผมก็เลยต้องเตรียมเตาอบไว้ก่อนครับ เราใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราจะมาร่อนของแห้งกันก่อน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่ผงฟู แล้วก็ต้องเบกกิ้งโซดาด้วยครับสำหรับสูตรนี้ ร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วผมก็จะใส่อัลมอนด์ป่นหรือว่า almond meal ลงไปด้วยครับ ใช้ตะกร้อมือคนเบาๆให้ทุกอย่างกระจายและก็เข้ากันดีครับ ในส่วนต่อไปเราใช้เครื่องทำงานก็ได้นะครับ จะเป็นการตีเนยกับน้ำตาลให้เท่ากัน ผมใส่เนยที่นุ่มดีแล้วลงไปในโถผสมครับ เศษเนยเลยที่ยังติดอยู่ เราสามารถปาดลงไปที่หัวตีใบไม้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นหัวตีที่เราใช้ในการผสมเค้กสูตรนี้ครับหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลอีกส่วนหนึ่งลงไป ซึ่งมีน้ำหนักทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมครับ แล้วก็เปิดเครื่องผสมเนยกับน้ำตาลของเราให้เข้ากันดีได้เลยครับ นอกจากเนยและน้ำตาลนะครับ สูตรนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ไข่ไก่ แล้วก็ buttermilk ด้วยครับ เราสามารถทำ buttermilk ง่ายๆฮะ โดยการใช้นมเนี่ยนะครับ แล้วเราก็หยอดน้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยครับ เวลาที่น้ำส้มสายชูผสมกับนม เขาก็จะเกิดเป็น curd นะฮะ หรือเป็นลิ่มๆ ก็จะออกมาในสภาพเดียวกับ buttermilk ครับ เพื่อความสะดวกผมจะตอกไข่ไก่ใส่ชามไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเนยกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้ว เราก็ค่อยๆใส่ไข่ลงไปทีละฟองครับ และก่อนที่จะใส่ไข่ฟองที่สองลงไปนะครับ เราต้องคอยให้ฟองแรกเข้ากับส่วนประกอบของเนยและน้ำตาลดีก่อนครับ สำหรับฟองที่สามนะครับ ผมจะหยุดเครื่องนิดนึง แล้วก็ปาดส่วนประกอบที่ติดตามข้างโถออกมาเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นก็ค่อยเดินเครื่องใหม่ แล้วก็ใส่ไข่ฟองที่สามลงไป ตีให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ เนื่องจากว่าหน้าเค้ก upside down ของเราเป็นผลไม้ราสเบอร์รี่นะครับ วันนี้ก็เลยจะขอเลือกเป็นกลิ่นของราสเบอร์รี่นะครับ เราเลือกใช้กลิ่นที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่ากลิ่นที่มีคุณภาพเนี่ยจะมีความหอม และก็มีรสชาติที่ดีกว่า ใช้แค่เล็กน้อยก็ทำให้เนื้อเค้กของเรามีความหอมแล้วครับ หลังจากที่ส่วนประกอบของเราเข้ากันดีและมีสีอ่อนลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่ส่วนประกอบของแป้งและก็บัตเตอร์มิลค์ที่เราพักไว้ลงไปครับ ผมเริ่มต้นจากการใส่แป้งลงไปก่อนครับ หลังจากที่แป้งเข้ากับส่วนประกอบดีแล้วก็ตามด้วยบัตเตอร์มิลค์ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยแป้ง บัตเตอร์มิลค์อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ แล้วก็จบสุดท้ายด้วยแป้งส่วนที่เหลือครับ ใส่ส่วนประกอบของตัวเค้กนะครับ ลงไปบนราสเบอร์รี่ที่เราได้เตรียมไว้ครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ช้อนปาดหน้าเล็กน้อยครับ ก่อนที่จะนำเข้าอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีครับ สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยนะครับ เค้กของเรายังไม่สุกดี แต่เราจะต้องนำออกมาแล้วก็คลุมหน้าด้วยฟลอยด์เพื่อไม่ให้สีของเค้กเนี่ยคล้ำเกินไป แล้วก็นำกลับเข้าอบอีก สี่สิบห้า นาทีจนสุกดีครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องพักให้เค้กของเราเย็นลง แต่ก่อนที่เราจะคว่ำลงบนจานเค้กสวยๆนะครับ เราจะต้องพักเขาให้เย็นลงสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาสวยงาม ราสเบอร์รี่ของเราก็จะ upside down นั่นก็คือกลับขึ้นมาอยู่บนด้านบนนะครับ สามารถรับประทานกับไอศครีม วิปครีม หรือจะโรยไอซิ่งเล็กน้อยก่อนรับประทานก็เข้ากันดีนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งของหวานๆที่ปนนำมาฝากกับราสเบอร์รี่อัพไซด์ดาวน์เค้กครับ